รถครอบครัวเข้าใหม่ค่ะลูกค้าวันนี้นะคะแนนซี่ได้รถมาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะใครที่กำลังตามหาเจ้า Toyota Veloz นะคะวันนี้เติมสต็อกให้อีกหนึ่งคันเป็นสีขาวค่ะและที่สำคัญนะคะพิเศษด้วยคันนี้ราคาพิเศษสำหรับลูกค้าบอยรถบ้านเลยค่ะคันนี้นะคะ Toyota Veloz เครื่องยนต์ 1.5 ตัวพรีเมียมนะคะลูกค้าเอาไปราคาเพียง 619,000 บาทเดี๋ยวแนนซี่พาไปชมตัวรถกันค่ะคันนี้นะคะได้รถบ้านมาสภาพดีค่ะสภาพสวยมากๆตัวรถเป็นสีขาวนะคะตัวนี้นะเจ้า Veloz นะคะกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะปี 2022 ค่ะลูกค้าคันนี้นะคะมีกล้องรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเรียกได้ว่าออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แน่นอนเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินประหยัดน้ำมันด้วยตอบโจทย์ได้ทั้งครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะคะนี่เลยแล้วคันนี้นะคะทางร้านนะคะเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วยางเนี่ยเป็นปี 2025 แล้วนะคะเรียกได้ว่าทางร้านเนี่ยใส่ใจลูกค้าแน่นอนนะคะอยากให้ได้รถไปแบบรถที่พร้อมใช้งานค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะตัวนี้นะคะตัวรถจะเป็นสีขาวมุกนะคะลูกค้าออปชั่นภายในด้านในนะสำหรับเจ้า Veloz ตัวนี้นะคะนี่เลยภายในนะสวยมากภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะแต่งด้วยผ้าแล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะคะเป็นสีเทาตัดดำนะคะแล้วก็แต่งด้านข้างเนี่ยด้วยลาย Kevlar เรียกได้ว่าสวยลงตัวมากๆเลยนะคะนี่ค่ะคอนโซลด้านในนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะหน้าจอ touch screen นะคะลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้ค่ะมีกล้องนะคะ360 องศา นะคะนี่เลยมีกล้องมาแล้วนะคะ360 องศาค่ะลูกค้าปุ่มนะคะเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะที่ลูกค้าได้เพิ่มนะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะคะและที่เพิ่มเข้ามาค่ะตัวนี้นะคะเป็น wireless charger นะคะสามารถชาร์จแบตได้เลยนะคะในรถนะคะคันนี้นะเลขไมล์ค่ะตัวนี้วิ่งนะคะ 114,300 กิโลค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าอาจจะมองว่ารถตัวนี้เลขไมล์เยอะไปหรือเปล่าแนนซี่บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เข้าศูนย์ระยะเลขไมล์นะคะใช้งานมาก็ไม่เยอะมากนะคะเฉลี่ยแล้วตกปีหนึ่งประมาณ 30,000 กิโลนะคะเจ้าของเก่าเนี่ยเข้าศูนย์เช็คระยะทุกรอบนะคะเรียกได้ว่าเลขไมล์ไม่เยอะเลยนะคะแล้วก็คันนี้จัดให้โปรในราคาพิเศษด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมแถว 2 กันตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด 7 ที่นั่งนะคะด้านในแถว 2 นะคะลูกค้านี่กว้างมากๆนะคะเบาะนะคะตรงนี้แถว 2 นะคะกว้างเข่าไม่ชิดเข่าไม่ชันนะคะสามารถนั่งได้สบายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กตัวใหญ่นะคะครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะคะตัวนี้นะเรียกได้ว่าตอบโจทย์แน่นอนเลยนะคะนี่เลย ผ้านหลังกว้างมากนะคะ เดี๋ยวแนนซี่พาไปดูเบาะแถว 3 แล้วก็ด้านหลังกันนะคะ เจ้า Veloz ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าสวยนะคะ คุ้มค่าแน่นอน ด้านหลังนะคะกว้างเบาะแถว 3 นะคะ ที่นั่งก็กว้างสบายนะคะ หรือว่าใครต้องการพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยด้านหลังนะคะ ก็สามารถที่จะพับเบาะนะคะ พับเบาะเรียบได้นะคะ พับเบาะเรียบได้นะคะแถว 2 ก็พับได้ สวยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเป็นรถบ้านด้วยนะคะ กับเจ้าตัวนี้ค่ะ Toyota Veloz นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 ปี 2022 ค่ะ รถบ้านมือเดียวนะคะ การันตีโครงสร้างค่ะ โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีการกลับกอไม้ทั้งสิ้นนะคะ รับประกันให้ทุกกรณีค่ะ กับราคาพิเศษสำหรับลูกค้าบอยรถบ้านนะคะ 619,000 บาทค่ะ ราคานี้นะคะ ซื้อสดไม่บวกแวตไม่บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม จัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศไทย หรือถ้าใครสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้ข้าราชการพนักงานประจำ รัฐวิสาหกิจ 1 วันเอกสารครบอนุมัติแน่นอน แล้วก็ยังดาวน์ต่ำได้ด้วยนะคะที่ 0% ค่ะ หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยต่ำสุดที่ 2.59% ก็ได้เช่นกันนะคะ ติดต่อแนนซี่ได้ทุกช่องทางของบอยรถบ้านค่ะ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ทั่วประเทศไทยนะคะแนนซี่จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเช่นกันค่ะ คิดถึงรถมือสองสภาพดี คิดถึงพี่แนนซี่นะคะ